สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะ คลิปนี้บีจะพามาออกกำลังกายด้วยการใช้น้ำหนักตัวของเราค่ะ เป็นแรงต้านเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่าง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบอดี้เวทกันนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยข้อดีของเขานอกจากที่เราแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย เราก็ยังสามารถฝึกได้ในทุกสถานที่เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเข้ายิมเลยด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไปค่ะ เริ่มจากการวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ โดยท่าแรกเราจะยืนเหยียดแขนออกค่ะ แล้วก็หมุนแขนเป็นวงกลมไปด้านหน้าก่อนค่ะ หมุนกลับนะคะไปด้านหลัง ต่อไปค่ะก้มแตะที่ปลายเท้านะคะ โดยขาข้างที่เราก้มไปแตะเนี่ยให้เรางอเข่าด้วยเนาะ มือขวาแตะที่ปลายเท้าซ้าย มือซ้ายแตะที่ปลายเท้าขวาค่ะ ต่อไปค่ะยังกางแขนอยู่นะคะ ยืนตัวตรง แล้วก็เตะขาขึ้นมาใช้มือแตะไปที่ปลายเท้าเลย ทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ท่านี้นะคะเราจะเริ่มจากการโน้มตัวลงค่ะ ใช้มือแตะที่พื้นแล้วก็ค่อยๆไต่ออกมาข้างหน้านะคะ ให้ตัวเราเป็นเส้นตรง หลังจากนั้นไต่กลับค่ะ อยู่ในท่ายืนเหมือนเดิม ทำวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค ต่อเลยนะคะ ในท่าต่อไปค่ะ เราจะยืนแยกขาออกอยู่ประมาณช่วงหัวไหล่เนาะ แล้วก็ย่อตัวขึ้นลงวาดแขนเป็นวงกลมค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก้าวขาออกมายาวๆเลย มือหนึ่งข้างดันลำตัวไว้ มือหนึ่งเปิดออกนะคะ ทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดีมากค่ะ ตอนนี้เราก็วอร์มร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ใน part แรกเราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างกล้ามเนื้อขาในท่า squat กันก่อนเนาะ โดยเราจะยืนแยกขาออกอยู่ในช่วงหัวไหล่นะคะ แล้วก็ย่อตัวลงค่ะ ดันสะโพกไปข้างหลัง โดยไม่ให้หัวเข่าเลยออกจากปลายเท้านะคะ ทำวนไปจนครบ 30 วินาทีเลยค่ะทุกคน หลังตรงเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ อีก 5 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อท่า front and back lunge กันค่ะ เริ่มจากการก้าวขาขวาออกมาข้างหน้านะคะ ย่อตัวลง หลังจากนั้นใช้ขาข้างเดิมค่ะ ก้าวไปด้านหลัง ลำตัวตรงนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ ทำวนไปให้ครบ 30 วินาทีเลยค่ะ พร้อมนะคะ เริ่มเลย เวลาทำท่านี้พยายามอย่าให้หัวเข่าเลยออกจากปลายเท้านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าน้ำหนักลงที่หัวเข่าแล้วเราอาจจะบาดเจ็บกันได้ อีก 5 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขาซ้ายกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ ก้าวขาซ้ายออกมาข้างหน้านะคะ หลังจากนั้นก้าวไปด้านหลังค่ะ เกร็งหน้าท้องตัวตรง แล้วก็พยายามอย่าให้หัวเข่าเลยออกจากปลายเท้านะคะ ทำวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พร้อมนะ เริ่มค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่า Krusty Lunge ค่ะ ท่านี้เราจะก้าวขาไขว้ไปด้านหลังนะคะ ย่อตัวลง โดยทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เหมือนเดิมเนาะ เกร็งหน้าท้องหลังตรง หัวเข่าไม่เลยออกจากปลายเท้านะคะ โอเค ต่อกันเลยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ เราจะยืนแยกขาออกให้เลยจากช่วงหัวไหล่ เปิดปลายเท้า ย่อตัวลง แล้วก็ค่อยๆเขย่งขาขึ้นมาทีละข้างแบบนี้นะคะ ท่านี้นอกจากต้นขาแล้ว เรายังได้บริหารในส่วนของน่องขาอีกด้วยค่ะ เกร็งหน้าท้องหลังตรงไว้นะคะ อีกนิดเดียวค่ะ มาที่ part ที่ 2 แล้วนะคะทุกคน จะเป็นการบริหารในส่วนของลำตัวช่วงบนเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มได้ท่าวิดพื้นก่อนนะคะ สำหรับมือใหม่เราจะใช้หัวเข่าดันพื้นไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆงอข้อศอกค่ะ พยายามให้หน้าอกติดกับพื้นเลย ขาด้านหลังไขว้กันไว้นะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าแขนยังแข็งแรงไม่มากพอที่จะกดหน้าอกให้ถึงพื้น แล้วก็ดันกลับขึ้นมาได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำที่เรายังพอทำไหวได้เลยค่ะ ต่อด้วยท่า shoulder tap เลยค่ะ ท่านี้เราก็ยังจะใช้หัวเข่านะคะ ดันลำตัวไว้เหมือนเดิม โดยเราจะใช้มือสลับขึ้นมาแตะที่หัวไหล่นะคะ มือขวาแตะไหล่ซ้าย มือซ้ายแตะไหล่ขวาค่ะ และถ้าใครอยากเพิ่มความยากของท่าเข้าไปอีก ก็สามารถเหยียดขาออกอยู่ในท่า full plank เหมือนตัวอย่างด้านบนได้เลยนะคะ อีก 5 วินาทีค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ ยังจะอยู่ในท่าเดิมอยู่นะคะ โดยเราจะต่อด้วยท่า Kneeling Arm Reach ค่ะ ท่านี้จะต่างกันแค่ว่าเราจะค่อยๆเหยียดแขนออกมาด้านหน้านะคะ ทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะทุกคน พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบริหารต่อในส่วนของหลังกันค่ะ ท่านี้เราจะนอนคว่ำลงกับเสื่อนะคะ เริ่มจากการเหยียดแขนออกไปด้านหน้าก่อนค่ะ หลังจากนั้นงอข้อศอกยกหน้าอกขึ้นดันสะบักเข้ามาหากันนะคะ แล้วก็ค่อยเหยียดแขนกลับลงในท่าเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ 30 วินาทีเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาถึงท่าสุดท้ายของ part ที่ 2 แล้วนะคะ ท่าซูเปอร์แมนค่ะ ท่านี้เราจะค่อยๆยกแขนแล้วก็ขาขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ ให้เหนือพื้นมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โดยใช้กล้ามเนื้อด้านหลังประคองท่าไว้ค่ะ ใน part ต่อไปนะคะ เราจะบริหารในส่วนของสะโพกและก็ก้นกันค่ะ โดยเริ่มจากขาซ้ายในท่า Donkey Kick ก่อนนะคะ ให้เราอยู่ในท่าคลานค่ะ ฝ่ามือตรงกับหัวไหล่ งอเข่ายกขาไปด้านหลัง ทำมุมให้ได้ประมาณ 90 องศานะคะ แล้วก็เวลาที่เรายกขาไปด้านหลังเนี่ย พยายามเกร็งก้นไว้ด้วยค่ะ อีก 5 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขาขวากันค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อยู่ในท่าคลาน ฝ่ามือตรงกับหัวไหล่ เกร็งก้น ยกขางอเข่าไปด้านหลัง ทำมุมให้ได้ประมาณ 90 องศาค่ะ พร้อมนะคะทุกคน เริ่มค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปเราก็จะเริ่มต้นด้วยการอยู่ในท่าคลานเหมือนเดิมนะคะ โดยให้เรายกขางอเข่าขึ้นมาด้านข้างบ้างค่ะ ยกให้สูงระดับเอวเลยเนาะ เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะคะ พร้อมนะทุกคน เริ่มค่ะ ท่านี้เราจะได้บริหารในส่วนของสะโพกไปเต็มๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้สะโพกกระชับแล้วก็เป็นรูปทรงสวยมากขึ้นเนี่ย ตั้งใจทำท่านี้ให้ดีๆเลยค่ะ ยกอีกหนึ่งรอบค่ะ ต่อกันเลยนะคะ เปลี่ยนจากขาซ้ายเป็นขาขวามั่งค่ะทุกคน งอเข่ายกขาไปด้านข้าง ทำสลับขึ้นลงช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ เริ่มค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อท่าสุดท้ายใน part นี้กันค่ะ ท่านี้นะคะเราจะนอนราบลงไปกับเสื่อชันเข่าขึ้นค่ะ มือวางไว้ข้างลำตัว แล้วก็เกร็งก้นนะคะ ค่อยๆดันสะโพกขึ้นไปให้สุด หลังจากนั้นค่อยๆผ่อนสะโพกลงค่ะ ทำวนไปให้ครบ 30 วินาทีเลยนะคะทุกคน เริ่มค่ะ อีก 10 วินาทีค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อใน part สุดท้ายกันเลยค่ะ โอเค มาที่ส่วนของหน้าท้องกันบ้างค่ะ บีก็ได้เลือก 3 ท่าเน้นๆมาให้ทุกคนทำกันนะคะ เริ่มท่าแรกด้วยค่ะ Bicycle Crunch ค่ะ ท่านี้เราจะนอนหงายนะคะ มือแตะไว้ที่ตรงท้ายทอยค่ะ แล้วก็เหยียดขาเข้าออกเหมือนกับเรากำลังปั่นจักรยานอากาศอยู่นะคะ โดยเวลาที่เรางอเข่าขึ้นมาเนี่ย พยายามให้ข้อศอกของเราติดกับเข่าด้านตรงข้ามให้ได้มากที่สุดค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ ต่อด้วยท่า reverse crunch กันค่ะ ท่านี้เราจะนอนหงายนะคะ วางฝ่ามือไว้ข้างๆลำตัว แล้วก็งอเข่าขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้องยกหัวเข่าให้ใกล้กับหน้าอกมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆผ่อนขาลงค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ท่านี้เราค่อนข้างที่จะใช้แรงจากหน้าท้องมากพอสมควรเลยนะคะ อีก 5 วินาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยท่าแพลงก์กันเลยค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าแพลงก์เนี่ย เราจะเริ่มจากการนอนคว่ำนะคะ ชันข้อศอกขึ้น โดยให้ข้อศอกตรงกับหัวไหล่ค่ะ แล้วก็ยกสะโพกขึ้นมานะคะ ให้หลังสะโพกแล้วก็ขาอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ค้างไว้อย่างนั้นเลยนะคะ แค่ 30 วินาทีเอง สู้ๆค่ะ 10 วินาทีสุดท้ายนะคะ 5 4 3 2 1 เรียบร้อยค่ะ ครบแล้วนะคะ ทุกท่าทุกส่วนเลย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมายืดเส้นผ่อนคลายกันหน่อยเนาะ โดยเราจะเริ่มจากขาขวาก่อนนะคะ เหยียดขาขวาออกไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็โน้มตัวลง ใช้มือแตะไปที่ปลายเท้านะคะ โน้มตัวลงไปเยอะๆ นับ 1-10 ครั้งไว้ค่ะ แต่ถ้าใครเอื้อมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาที่เราพอเอื้อมถึงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาออก โน้มตัวลงไปค่ะ ใช้มือแตะไปที่ปลายเท้าค้างไว้นะคะ หายใจเข้าออกช้าๆ ไม่ต้องรีบค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เหยียดขาออกไปทั้งสองข้างเลยค่ะ โน้มตัวมาด้านหน้าเนาะ กดหลังลงไป หายใจเข้าออกช้าๆค่ะ เอื้อมไม่ถึง กดไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่เราได้ ต่อไปนะคะ กลับมานั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิเหมือนเดิมค่ะ โดยใช้มือขวาของเราค่ะ วางไว้ที่ข้างใบหูนะคะ แล้วก็ค่อยๆ กดศีรษะของเราลงไปค่ะ ค้างไว้นะคะ เปลี่ยนข้างนะคะ นับ 1 ถึง 10 ในใจช้าๆค่ะ โอเค หลังจากนั้นมือประสานกันนะคะ แล้วก็วางไว้ที่ท้ายทอยของเราค่ะ ค่อยๆ กดศีรษะก้มลงมาข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ยืดแขนเป็นท่าสุดท้ายนะคะ เหยียดแขนขวามาด้านข้างค่ะ แล้วก็ใช้แขนซ้ายนะคะ สลับไขว้กันไว้ ดันออกไปให้เรารู้สึกว่าแขนของเราตึงเลยค่ะ ค้างไว้นะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดแขนซ้ายออกมานะคะ แขนขวาไขว้ทับไว้ ดึงเข้าไปจนแขนของเรารู้สึกตึงเลยค่ะ ค้างไว้นะคะ สุดท้ายแล้ว โอเค เยี่ยมมากๆค่ะ จบแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สามารถเอาไปทำได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน ส่วนวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย